สบายดีเขยนาดี
โดยสบายดีสบายดีสบายดี
เออเอา มื้อนี้เฮามายามเด้อ
โอ้โดยโดยโดยขอบคุณหลายๆครับ
อันนี้เพิ่นเคยไปเฮือนเฮาหลายเทื่ออยู่สาวจอยนี่
อ๋อ
เฮาอยู่สุรินทร์
โดยโดย อ๋อมาจาก
มาจากบ้านเบาต้อมพุ่นล่ะ
โดยโดย
สึกวันวินาทีนั้น บ่ได้คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคิดฮอดผัว
อืม
ท่านว่าสาวจ้อยตายไปมื้อนี้น่ะ คนแรกอะคิดฮอดผัวแบบเนี้ยว่า
โอ้
ตายแล้วหน้าผัวก็บ่ได้เห็น
อืม
และผัวก็สิบ่เห็นหน้าสาวจ้อยแล้วพี่น้อง
อืม เออเอาเอามื้อนี้เฮามาซอยซื้อขนมแจกเลี้ยงเด็กน้อย เอาบ่เป็นอย่างเด้อเจ้ามีบุญหลาย
กราบสวัสดีสบายดีนะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้เขยนาดีจะพาท่านผู้ชมไปพบ อัน เอฟ ซี รวมก็บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าเป็นไผคือกันพี่น้องเขยนาดีก็บ่ฮู้ฮู้แต่ว่าแม่เฒ่ามาบอกเขยนาดีว่าอยู่เฮือนว่ามีคนมาหาเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยว่าแขกผู้มีเกียรติ คนนั้นแม่นไผเนาะพี่น้องไปไปเบิ่งนำกัน เพิ่นมาหาถึงที่ เดี๋ยวไปติดตามนำกันว่าเพิ่นเป็นไผเพิ่นมาจากไสเนาะ ตอนนี้เพิ่นท่าอยู่ฮ้านป้าจ้อยพี่น้อง โอ้ โอ้สบายดี
เคยหน้าดี
โดยสบายดี
สบายดีเขยนาดี
โดยสบายดีสบายดีสบายดี
เออเอา มื้อนี้เฮามายามเด้อ
โอ้โดยโดยโดยขอบคุณหลายๆครับ
อันนี้เพิ่นเคยไปเฮือนเฮาหลายเทื่ออยู่สาวจอยนี่
อ๋อ
เฮาอยู่สุรินทร์
โดยโดย อ๋อมาจาก
มาจากบ้านเบาต้อมพุ่นล่ะ
โดยโดยมาจากสุรินทร์
อันนี้เป็นยูทูบเบอร์ใหม่บ่ เป็นยูทูบเบอร์คือกันบ่
มันมาจาก บ้านลุงต้อมพี่น้องตั้งพุ่นแหละประเทศไทยพุ่นแหละ เอฟ ซี โอ้ก็ดีใจเนาะคือนาดีก็ที่เพิ่นมายามถึงที่โอ้ ดีใจตื่นเต้นแฮงตื่นเต้นแฮงโดยโดย
และ บางเทื่อก็เดือน
ใส่
เออมาแบบ
ห้า
ใส่ลูกสาวเจ้า
เซอร์ไพรส์
อันเด้อกินนี่พูดดิ
เออเนี่ยเนี่ยมาแล้วมาแล้วอยู่นี่
โอ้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 ใส่น้องมิ้นเมียเจ้า
โดยโดยโดย กำลังอยู่กำลังเมียนพาเข้า
โอ้
กินข้าวหากะอิ่ม
เออเออ
โอ้กินข้าวกินน้ำมาแล้วบ่
กินมาแล้ว
โดย
อัน บ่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 แต่งเข้าแต่งนำ
แต่งแล้วเดี๋ยวถามป้าก่อน
เอออันนั้นให้เพิ่นแจกก่อนให้เพิ่นแจกก่อนจังให้
แต่งข้าวแต่งน้ำให้เพิ่นกินแล้วเออให้เพิ่นแจกขนมแจกหยังก่อน
แต่งเข้า
อืม
อืมแต่งเข้า
เพิ่นมาเพื่อกะซื้อขนมใหญ่ให้เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
เอา
ก็ต้องกราบขอบพระคุณเพิ่นที่
อ๋อมีกล้องแล้วนะ
เพิ่นมาอุดหนุนร้านป้าจ้อยพี่น้องเอ้ย
ฮะ
เออก็ต้องกราบขอบพระคุณเพิ่น
เขาเป็น เขาเป็น เอฟ ซี อันเขยนาดีเฮานี่
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
เขาเป็นเอฟ ซี เบาต้อมสาวจอยน้ำ
ครับขอบคุณครับ
เพิ่นน่ะไปเฮือนเจ้าไปเฮือนเฮาสองเทื่อแล้วเนาะ
โอ้ โดยโดยโอ้สำหรับป้าจ้อยมันเคยไปเฮือนเพิ่นแล้วเพิ่นว่าแต่เคยนาดียังบ่เคยได้ไปดอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นยายขนมให้เด็กน้อยก่อนเนาะ
เฮาก็ว่าเมื่อใดเจ้าเอ่อยามเจ้าไปเจ้าก็บ่แว ของแซ่บ
อันนี้ก็จะเป็นหน้าร้านที่เขยนาดี เฮ็ดไว้ให้ป้าจ้อยขายเครื่องพี่น้องตอนนี้ป้าจ้อยเพิ่นก็ขายเครื่องเป็นที่เยี่ยมห้อยแล้ว
พี่บ้ามา
เครื่องเป็นปกติ
อะไรอีกอ่ะ ได้อะไรอีกอ่ะ
โอ้เพิ่นกำลังแจกขนมให้เด็กๆพี่น้อง
อ่าตั้งนี้อ่ะ
ง่ายแล้วแต่คนเลย
เด็กๆมาเต็มเลย
โอ้ ลูกตีหัวดอกเพื่อนนะ
ไอ้อีกปะนี่มักตัวไหนนี่
อืม
มักตัวไหนอ่ะมักอยากกินตัวไหนอีกอ่ะสี่บอกมักตัวไหน แนวไหนมักแนวไหนอีก
เออ
นี่บอก
เอากินเต็มที่เต็มที่มันว่า
อ้าว อ้าว
อืม
อ้าว อ้าว
มาแล้ว
มาแล้วคุณ
นางเอกประจำช่องมาน้องมิ้นมา
มักบ่
ถ้าว่าพี่น้องทางฝั่งไทยมายามนี่บ่ต้องห่วงเลยพี่น้องเรื่องความ น้ำใจนี่ โอ้ยอมรับเลยเพิ่นใจดีดี มาเพิ่นก็เลี้ยงขนมเด็กๆ ได้กินกันหมดทุกคนพี่น้องเอ้ย ก็ต้องกล่าวขอบพระคุณเพิ่นอีกครั้งหนึงเนาะพี่น้องที่เพิ่น อุดหนุนฮ้านป้าจ้อย เพิ่นมาไก่พี่น้องตั้งแต่พุ่นแหละสุรินทร์พุ่นแหละพี่น้องบ้านลุงต้อมพุ่นแหละ เพิ่นมาเพื่อที่จะมายาม มาลิ้นมายามฮ้านป้าจ้อยว่าซั่นซะ
อ่าเอาไหนเอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีกอ่ะ อีกอ่ะอีกอ่ะ ทั้งหมดได้อ่ะ
ทางในพวกอะ บรรยากาศข้างในผู้คนก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ยเต็มทางในแม่น้องอลิสาอันดับหนึ่งเพิ่น อ่ายิ้มลูกยิ้มสบายดีลูกเอ้ยสบายดีเพิ่นไว้ โดย
เอาซื้อยังนี่
ชื่อวัฒนา
วัฒนา
โดย
ว่าอยู่เฮือนบ่อยู่ในไหน
โดยอันนี้ก็ทางลุงต้อมแล้วก็ ไอ้เตียงแนะนำมาพาเฮ็ดอันนี้ก็
โอ้ดีดีครับดี
โดยเพิ่นชักชวนมาก็เลยจึงได้มาเป็นช่องนี้ขึ้นมา
โอ้ดีครับดีดีครับ
สำหรับตัวน้องเองก็บ่บ่ค่อยเป็นดอกบ่ฮู้ว่าได้เรื่องแบบนี้
เอาเลยเอาดีละดีละ
เพิ่นสอนเพิ่นแนะนำอย่างนั้นแหละได้จากเพิ่น
ดีดี
เอา
ไม่อ่ะ นี่คืออย่างนี้เปิดกันเลยเนาะ เออดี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 
อืม เพิ่นมากันสามคนพี่น้องมาขี่รถใหญ่มา
เอาเสาจอยไล่เงินเบิ่ง
เด้อ
ไปท่านบรู
ลูกเอ้ย ขอบคุณเพิ่นไว้ลูกไว้ ขอบคุณเพิ่นไว้
อยากจ่ายอยากได้
สาธุเพิ่นไว้ สาธุเพิ่นก้อนไว้ เออสาธุเพิ่นก้อนไว้ลูกไว้เออสาธุเพิ่น
เอาเอา
สาธุไว้นกไว้
เอานบเลยเออพูดโอ้โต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 
พยายาม ห้านเพิ่นนะ
ยามหาน
ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างในฮ้านพี่น้องเอ้ย โล่งอยู่ ข้างในก็จะมีเครื่องของเพิ่นอยู่
น้องลิสาบ่
เออ
ตาหักคืออย่างนี้
วันนี้
อ๋อขนมขนม
นั่ง นั่งใน
อันลูกค้ามาเต็มพี่น้องวันนี้หานป้าจ้อย <laughs> ลูกค้ามีแต่เด็กๆทั้งนั้น รู้สึกว่าป้าจ้อยอยากขายคือลอกเอาเงินเด็กนี่แหละเพราะว่า <laughs> ว่าเหยาะว่าเหยาะเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ขึ้นกับ ผู้ที่ซื้อเนาะผู้ใดเต็มใจซื้อก็ซื้อก็บ่ว่ากันทางผู้ใหญ่และเด็กน้อยหั่นแหละ ผู้ใหญ่ก็ซื้อดี
ดีแล้วขายอยู่นี่เพราะว่ามันมันใกล้เด็กน้อย
เด็กน้อยก็ซื้อได้
อืมใจเด็กน้อย
อยู่พุ่นมันไกลเนาะ
เออมันมันมันใจเฮ็ดมานี้เฮ็ดตุอยู่นี้
โหน่ยแม่แล้ว
ให้อาณาลูกเคยมาเฮ็ด เฮ็ดขาย
ช่องช่องเพิ่นชื่อว่าเขยนาดี ช่องเขยนาดี
โดย
เจ้าได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่อันคือเก่าบ่
ไปแล้วเข้าไปได้ประมาณครึ่งเดือนแล้ว
อ๋ออันนี้เมียเพิ่น
โอ้
เมียเพิ่นนี่เป็น
เคยน่าดี
ตอนแรกเฮามาบ้านนาดีนี่เฮามาพ้ออันน้อง
นี่คืออย่างนี้
มินมิน
น้องมิ้นนี่แหละก่อน เออ ก็ได้ถามหาสาวจอยตอนนั้น
แสดงว่าเคยมาที่นึงแล้วแมันบอก
สองเทื่อเลยสามนี่เลยนี่ฮะ
อ๋อสองเทื่อแล้วบ่
คิดเอากำไร
แสดงว่าเฮาบ่ได้เห็นเพิ่น
มั่ว
อืมป้าจ้อยดีใจขนาดพี่น้อง
ว่าในอันนี้อันนี้เป็นคนเข้ากล้องเราเราเป็นคนใจ
ใบ ใบแรกของของปี
มื้อนี้ค่ะนะ
ที่เป็นใบบ้าน
คือว่าความเสียใจของเราก็ยังมีแนวดีๆเข้ามา ตอนไปท่าแขกเนาะมื้อนี้ก็สิมีเรื่องเล่า ตอนไปท่าแขกมื้อนี้ตื่นแต่สี่โมงเพื่อสิไปตลาดไปซื้อขนม แล้ว และจากที่เราเดินทางไป จะมีรถใหญ่
อืม
ที่สิสวนทางหรือสวนรถเฮาล่ะ แต่รู้สึกว่าวินาทีนั้น บ่ได้คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคิดฮอดผัว
อืม
ท่านว่าสาวจ้อยตายไปมื้อนี้นะ คนแรกอะคิดฮอดผัวแบบเนี้ยว่า
โอ้
ตายแล้วหน้าผัวก็บ่ได้เห็น
อืม
แล้วผัวก็สิบ่เห็นหน้าสาวจ้อยแล้วพี่น้อง
อืม เออเอาเอามันนี่เฮามาซอยซื้อขนมแจกเลี้ยงเด็กน้อย เอาบ่เป็นอย่างเด้อเจ้ามีบุญหลายอยู่
เฮ้ยมีมีปลายมีหยังบ่ที่ผูกแขนนั่นเนี่ย
เจ้าเคยได้ซอยเหลือคนหลาย ซอยเหลือเด็กน้อย เป็นคนนำอัน คนใจบุญมาซอยบ้านซอยเมือง เจ้าบ่ตายง่ายดอก เออเอา มีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองอยู่
งานนี้เอากับซึ้งเลยพี่น้อง
อืม
ป้าจ้อยป้าจ้อยน้ำตาตกละ
ฮะ บางเช้านี่บ่
ผ่านผ่านผ่านเช้านี่
แม่น
เจ้าขับรถจักรไปบ่
โดยไปกับเคยนั่นดีนี่แหละ
เจ้าเป็นคนขับบ่
เมยแม่แล้วรถมันรถใหญ่มันแล่นออกมาตัดหน้าเลย
อันนี้ต้นอันนี้
ตัดหน้าเลยกะ
ก็เลยย้อนเบรกทันโอ้ยเช็ดว่าเฮาว่ะ
รถรถรถอย่างตันนะ
รถพ่วง
รถพ่วงยาวๆหั่นน่ะ
รถพ่วงรถใหญ่นั่นน่ะ
โดยแม่แล้ว
เจ้าก็หักออก
บ่ได้ฮักแต่ว่ามันมันมันไปจำแล้วฮักบ่ได้แล้วมีแต่เบรกอย่างเดียวเบรกแต่นี่
ความหมายว่าพวกลูกหันไปซื้อเนาะ
อ่าพอ
อืม
ในรถหั่นน่ะเพิ่นมา
มาปอบมา
เลนตัดหน้า
อืม
อืม
อ่ะผูกผูกแขนให้น้องไงเนี่ยเอาเอิ้นขวัญให้แน่
ได้ย้อนเบรกก็ติดแน่จังหน่อยนึง
เออคันเบรกบ่ติดแล้วแหละ
เบรกทัน
เบรกแล้วก็ไปชนไปไปหยุดเลยบ่เขาเขาก็เบรกคือกันแม่นบ่
โอ้หยุดแหละ
ยังไกลจากกระเจ้าประมาณสิบเมตรนี่แหละ
อ่าผูกแขนแม่โอ้มาเอิ้นขวัญเด้อ
โอ้ยคักเลยเนาะเจ้าก็ คิดฮอดผัวเลยเนาะ
โอ้โหก็แนวมันแหล
บ่
บ่ได้คิดฮอดพ่อแม่คิด
ะ
เออ
วินาทีนั้นน่ะคิดฮอดผัว
ผัวก็อยู่
ถ้าว่าลูกตายไปเนาะก็คือสิบ่ได้เห็นหน้าผัวผัวก็คือสิบ่ได้เห็นหน้านะ
โอ้ยเนาะ ผัวอยู่ประเทศใดอันเบาเบาต้อมตอนนี้
ตอนนี้เพิ่นออกไปเกาหลีอันนั้นจีนเพิ่นออกจากไทยแล้วไปจีน
เออจังซี่เพิ่นเนี่ย อืมผ่อนหาย
ตั้งที่มาแค่ให้บุญญาบุญเช่า
บ่จอยเด้ออัน
เออ
เอออันใดบ่ดีบ่งามมันให้ก็
ตอนนี้ขวัญกลับมาแล้วตอนนี้
เออ
เอาออกเด้อ ให้เบิดให้วิต พ้นเคราะห์พ้นกรรม ต่อไปก็มีแต่เรื่องดีๆงามๆเข้ามาอยู่รอดปลอดภัย
อืม
มีโชคมีลาภ ให้มีเงินมีทองร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรง
ทางปากเซแล้วอันน่ะปากคือเพิ่นในละได้
เอออ่า
แต่ปากซีได้ ฮู้จักหมด
อืม
อืม
ตัวนี้
แล้วอยู่แถวนี้แหละมันบ่อยากฮู้จักบ่ได้ตัวนี้ไปหาภาคเหนือบ่อยากได้
ไม่เคยได้ยินกันเลยแต่ว่ามาได้เจอกันก็ถือว่ามีบุญ
เออบุญวาสนาเอ้า
ขอให้ มีแต่ความสุขเนาะแล้วก็
เออ
สามีอยู่ไกลก็ให้คิดถึงเมียอยู่ตลอด
อืม
โอเค ให้มีโชคนะคะปีใหม่
อืม อืมอืมอืม
มีพวกรองเท้าพวกเสื้อผ้ากระจายพี่น้องเด้อไปเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งไป
อืม
ให้เพิ่นเพิ่น
เบิ่งจักหน่อยหนึงบ่แม่นหยังดอกเฮาก่อนเอามาเทื่อแรกนั่นเขาจอยก็บ่ได้แจก
ของฝากสำหรับเพิ่นยังบ่หมดเพียงเท่านี้พี่น้องยังมีหลายอย่างอยู่เพิ่นว่า
เฮาก็เลยอยากให้สาวจอยเป็นคนจัดการ
เออ
ให้เจ้าเบิ่งว่าอันไหนมัน
โอ้ยอมรับเลยพี่น้องน้ำใจจากพี่น้อง
พอ
อืม
ฝั่งไทยนี่ถือว่าเหลือล้นน่ะหลีเพิ่นมา
ใหม่ของใหม่ก็มี
บ่มีเขาบ่มีคำว่าเสียใจนะ
กางเกง
ก็ต้องกราบขอบพระคุณเพิ่นเนาะที่
อืม
เพิ่นอุตส่าห์มายามถึงที่เลยล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นสละเวลามา
เก่าก็มีอันใหม่
ยามมาลิ้นน้ำมา
นี่
มอบสิ่งดีๆให้กับชาวบ้านนาดีเฮา
นี่
เบิ่งอันนี้ใหญ่พอดีบ่
โอ้พอดีเลย
บ่ว่าจะเป็นขนมแล้วก็เสื้อผงเสื้อผ้าเพิ่นก็มี
ใหม่ เลือกเอาเด้อ อันหมู่เจ้าเลือกก่อนเลือกแล้ว
เป็นเกิบเป็นหยังเพิ่นก็มีหมดพี่น้องเอ้ยเพื่อที่จะมาจ่ายให้
แจกคนอื่นนำ ว่าอันไหนเจ้าพอใส่ได้
มอบความสุขให้กับ
คันเจ้าบ่รังเกียจว่ามันเป็น
น้องๆชาวบ้านนาดีเฮาทุกคนเลยพี่น้องมื้อนี้ก็ต้องกราบ
ของเก่า
ของใหม่
ของใหม่ก็มีของเก่าก็มี
ขอบพระคุณเพิ่นเนาะเพิ่นนาดีก็ต่างหน้า
เคยรังเกียจก็แฮ่งดีใจด้วยซ้ำที่ผ่านมาก็เอามาแล้วก็
เด็กๆบ้านนาดี ทุกคนพี่น้องที่ออกมากราบขอบพระคุณเพิ่น
ถ้าว่าตัวเองนุ่งได้ก็เอาไปนุ่งคันนุ่งบ่ได้ก็ต้องได้แจกคน
อืม
พี่จากพี่จากน้องเนาะ
อื่นนำ
บัดนี้ก็อยาก อยากให้พายางเลาะเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองจักหน่อยหนึง
โดย
เพิ่นอยากเห็น เนาะ
เออไปเออให้
ไป ไปจักหน่อยหนึง
น้องน้องจอยไป อืม
ไปบัดนี้ต่อไปสิพาเพิ่นเลาะเบิ่ง
ไป เนี่ยพูดพูดพาพุ่นเลาะซะ
หมู่บ้านบ้านนาดีเฮาเนาะพี่น้องว่ามีหยังแน่ที่
เออ
ขอตังค์อยู่นะ
เพิ่นประทับใจแน่เนาะไปออกไปเบิ่งติดตามรับชมนำกันพี่น้อง
อืม
ก่อนที่จะพาเพิ่นไปเลาะ
อ่ะ
บ่อยากจะได้
เบิ่งข้างในบ้าน
บ่
เนาะ
ก็จะมายืนภาพถ่ายรูปนำเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
อยากได้ อ้าวของซับเลย
บังเอิญพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นฮู้ภาษาป้าจ้อยนำเดี๋ยวมาฟังนำกันว่าเพิ่นสิ
อีไงเนาะดีมุกดีใจที่
แปลได้หลายปานใด
ญาติพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็สาว
คุณพ่อ
คุณพ่อมนตรีแม่นบ่
อืม อืมแมน
แมนแมน
มีคุณพ่อบุญชอบคุณพ่อบุญชอบ
คุณพ่อมนตรี
คุณพ่อบุญชอบ
อันนี้คุณพ่อ
บุญชอบบุญชอบ
บุญซอบ
คุณแม่สุนทรา
อันนี้คุณแม่สนทราแม่นบ่
เออเออบืนบืนเจ้าหรอก
บืนเนาะมืออีไนก็ดีมกดีใจที่ เดอเพิ่นก็มาเยี่ยมมายาม มาเยี่ยมมายามถึงบ้านนาดีเลยพี่น้องสาวจ้อยก็แบบบ่เป็นว่าสู้เลย <laughs> รู้สึกแบบมันเว้ายังบ่ออกพี่น้องก็ดีใจแฮงอ่ะบ่คิดบ่นึกบ่ฝันว่าเพิ่นมาฮอดนี่นะพี่น้องพอได้เห็นรถเพิ่นก็คิดบ่ออกหั้นนะ คิดบ่ออกว่าเป็นเพิ่นบัดสุดท้ายเปิดประตูออกมากะใครอีเวนลงมาเนาะก็รู้สึกว่าเป็นเพิ่นแล้วก็ดีใจแฮง ตอนในกาละโวซับแล้วซับโซเนาะเพราะว่าซองของบาตอมสาวจ้อยก็จะปันซองของ แบบ ชนเผ่าของบ้านนาดีก็จะเป็นชนเผ่ามะกอง
แวะไปในหนึ่งแวะตะแนนดับ
ก็จะเว้าละโวโซมวยละโวเลียมวย
ทำมากันนะ
ก็จะเว้าไทยมวยปนนึเนาะ
อืม
ก็ฝากติดตามซองบาตอมสาวจ้อย อันนี้ก็คุณพ่อ
เอ้า
บุญชอบ
เธอยังไง
บุญซอบเพิ่นเฮ็ดซองนำบ่จ๊ะ
อืม
ตา
บ่
ชื่อมันนี่
ซองมวย
บ่บ่ได้เฮ็ด
ตัวตรงตัวตรง
บ่ได้เฮ็ดแต่ว่าถ่ายคลิปลง
อืมถ่ายเอาไว้เบิ่ง
ปืน
เอา
ปืนตัว
ซื่อ
ไว้เบิ่งซื่อๆกะ
ปืนตัวนี้นี่
ก็ขอมกขอบใจ
ปืนตัวนี้
เพิ่นหลายๆเด้อก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
เอ้า
สุขภาพแข็งแรง ขอให้มีแต่ เจริญเจริญตะโลกะโอนบื้นเรียบเรีย
โอ้
คือมันบ่ได้แล้ว
ก็ดีใจเนาะที่ ฟังภาษารู้เรื่องนี้
ไม่ไม่เต็มแบตเตอรี่หมดหมดหมด
ผมคิดว่าเพิ่นสิฟังออกเนาะ
อ่า
ๆอยากเลาะเบิ่งแน่เบิ่งเฮือนซานเบิ่งโรงเรียน
อย่าง
โดยโดย
อืมไป อย่าง
ไปเดินดูบ้านดูโรงเรียนนิดนึง
ไป
มี ไป โรงเรียนไปพาไปเบิ่ง
เพิ่งเซ็งแล้วเมื่อวานนี้
อ๋อไปดู
ไปพี่น้องบ้านนี้ขั้นตอนต่อไปก็สิพาเพิ่นไปเลาะบ้านเนาะเลาะเบิ่ง
อยากให้ดูอย่างนี้
ภายในหมู่บ้านนาดีว่า มีอะไรให้ดูแน่ ในบ้านนาดีมีอย่างแน่ที่ เปลี่ยนไปเนาะ
เขาก็ขึ้นฮอดเขาจอยมา
เพิ่นก็อยากรู้ว่า
หา
บ้านนาดีมีอย่างแน่
นี่ถนน
ก็กำลังพาเพิ่นไปเลาะ เบิ่งภายในว่าบ้านนาดีเฮามี กว้างส่ำใดมีอย่างแน่
อืม โอ้ดีเลย
เบิดเด้อเบิดทุกเบิดสุข
เน่น้องพลอยนี่ เห็นแล้วน้องพลอยนี่
น้องพลอยมานี่
เออน้องพลอย
นางเอก
นี่เห็นสาวงามบ้านนาดีเฮาแล้ว
อืมน้องพลอย
น้องพลอยจำเฮาบ่ได้ดอกแต่ว่าเฮาคิดฮอดเจ้าตลอด
โด อ่า
อืมน้องพลอย
โดนแล้วพี่น้องบ่เห็นน้องพลอยบ่ได้เอาลงช่องเคยนาดีกะ
ธรรมดาเป็น เป็นนางเอก เอ็ม วี เด้
อ๋อน้องพลอยมานี่ไหมมานี่
นางเอกมิวสิกวิดีโอเพลงหยังคนละ
เก้าว่าเขาเจ็บ
อยู่หม่องเก่าบ่เซาเจ็บ
เออ
เป็น
นะลอง
ลืม
นางเอกเด้นี่
ลืมฟื้นความเก่า
ลองให้ฟังนะลองให้ฟังเดี๋ยวตีรางวัลนี่อ่าลองให้ฟังเนาะ
<laughs>
เอ้า
เขาถามหาอยู่ว่าน้องพลอยอยู่บ่ กับน้องใจ เพราะว่าครั้งแรกที่เฮามาบ้านนาดีน่ะนะ
อืม
เฮาให้ตัง อ่าน้องพลอยกับน้องใจคนละแสนเฮาจำได้อยู่ตอนนั้น
เก็บโตเดี๋ยวฟังเพลงก่อนเดี๋ยวต้องฟังกันแล้วฟังกันแล้ว
อาจจะจำบ่ได้ดอก
อุ้ย
เอาลองลองนี่เอาลองนี่เลย
มันลองเนี่ย
อ่า
ลองน้อยๆก็ได้เอ้าเอานี่เอา
เออแล้วลอง
เอาเอาจะฟังเสียงน้องพลอยอ่ะฮ้องเพลง
อ่า อ่า
อ่าเดี๋ยวเสียงม้วนอยู่แล้วน้องพลอยนี่
เอามาบอกมาแม่มาอยู่เนี่ย
เออ
อืมอ่าเพิ่นสิ
อืม
อ่าอันนี้โอ้มีติ๊บมีอย่างนี้เอาเอาเอา
ให้ทิปเลยนะ เออเออ
มาเตรียมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมไง
เตรียมพร้อม
เออน้อยๆก็ได้
ลืมละ
ท่อนนึงก็ได้ท่อนนึงก็ได้เอา อ่า
กินเดี๋ยวไป
เออเออมันกันมันกัน
เพิ่นงามขึ้นหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวจีขึ้นต้นให้เด้อ
มันกัน อ่าขึ้นต้นนะ
กูอยู่หม่องเก่า
เออ
มันบ่เช่าเจ็บ
โอ้ แม่ถ่ายวิดีโอได้ไหม
เออ
อ่า
ตอนว่า
อ่า
มันยังเก็บความจำเอาไว้
เพราะว่าเพราะว่าไม่ได้ฟังโดนแล้ว
อ๋อ
เมมโมรีสิฟอร์แมตยามใด
เอาเพลงนี้ก็ได้เพลงยังเพลงนึงก็ได้เพลงยังไง บอกเป็นเพลงยังก็บอกก็ได้
โมเมนต์เออโมเมนต์เพลงตัวเบะกะบืดเพลงกันเนาะกะเอ็ดกันนะ
อ่ะอ่ะ
เออ
เพลงกันเนาะกะเอ็ด
อันน้องพลอยงามขึ้นหลายเนาะ
โอ้ย
ตอนเฮามาน่ะยังดำๆแหล่ๆบ่ทันเป็นสาวดอกยัง
แม่น
หลังจากนั้นเพิ่นก็ได้ อ่าอหย่างล่ะเพิ่นโด่งดังเนาะ
โอ้ย
<laughs>
ชื่อเสียงเราก็ดีใจนำเด้เฮาเบิ่งคลิปของ
อันนี้ก็ต้องขอบใจเลยนะ
เออเฮาเบิ่งคลิปเจ้าตลอด
ขอบใจที่ติดตาม
อืม
เพราะว่าคนอื่นก็มาถ่ายหลาย
อืมบอกอ๋อ
เออหลายคนไทยก็มาคนอัน อันลาวยูทูบเบอร์ลาวก็มาหลายมันเป็นคนดังบัดนี้เฮาก็อยากให้อยากให้ดังไปหน้านั่นน่ะ คู่มื้อนี้เฮ็ดหยังอยู่จังได
บ่ได้เฮ็ดอีหยัง
เออมีคนมาถ่ายเรื่อยๆบ่
กะบ่ค่อยมี
บ่ค่อยมี
เนี่ย
นอกจากของไอเตียง
ฮะอ๋อไอ้เตียงเฮาว่าสิแวะไปหาไอ้เตียงอยู่
นอกจากไอเตียงแม่น แม่
เออ เอาไปพาไปเบิ่ง
เอาแล้วแม่
อันจะอ่านว่าอย่างนี้อ่านว่าอย่างหนึ่ง
โรงเรียนจักหน่อย เอาอ่านให้ฟังแหน่
เออ
เอาอีหลีเฮาอ่านบ่ออก
พญาอย่างหนึ่งเหรอ
เอาห้องอิหยัง
ห้องกวดพยาธิ
ห้องตรวจพยาธิ
อ๋อกดเนี่ยอ๋อเฮ้ยหลังนี้บอกของตัวพญาเนี่ย
เออพวกพวก บ่
อ๋อเขาบอกโฆษณา
แบบว่าเพิ่นเอาป้ายมาติด
ห้องตรวจพยาธิ
อ๋อมาติด
ให้แบบให้คนอ่าน
ยิงจอมแขวงคำมวนบอกแขวงคำมวน
โดย โดยนั่นแหละ
อ่า คำมวนแล้วก็พยาธิอย่างนี้
พยาธิ อิหยังนั่น อ่านเบิ่งพยาธิหยังนะ เอาลง
พยาธิเจ็บท้องน้อยลง
ไม่บอก
แม่นบ่
พยาธิเสียวสารตอนนั้น
เออ
พยาธิเซี่ยวสาร
พยาธิเสียวซานอันนี้บัตรพยาธิ
พยาธิผู้หญิงเจ็บท้อง
เจ็บท้องน้อย
พยาธิ
น้อย
ตา
หญิงเจ็บท้องน้อย
ลงขาว
ลงข่าวแน่
ลงขาว
หลาย
หลาย
ประจำเดือนบอกมาปกติ
ทำประจำ บ่มาปกติ
มีลูก
มีลูกยาก
มีลูก
ยาก
อ้าว
พยาธิสาย
พยาธิทราย
ไง
เหี่ยวเจ็บเหี่ยวแสบ
งอมเจ็บ เหนียวแสบเหนียว
เหี่ยวดุ
อ๋อเหี่ยวเจ็บเหี่ยวแสบ
เจ็บเหนียวแสบ
โดย
เนื้อดุ
เหนียวดุ
เหี่ยวดุ
มีตุ่มในอวัยวะเพศ
มีตุ่มในอวัยวะเพศอ๋อมีตุ่มอ๋อมีตุ่ม
โดย อวัยวะเพศบ่แข็งโต
โอเค เราแข็งโตโอ้
ได้ลูกยาก
ได้ลูกยาก
อ๋อเอาไว้เบรก
แล้วก็
ของก่อยแข็งนี่แข็งโตเลย
แล้ว
เออมันบ่แข็งโต
แล้วก็ริดสีดวง
ไอ้ที่ดวง
ถ่ายยากนำถ่ายออกเลือด
ไหนเนี่ย เออ
แล้วก็มีติ่งอยู่ในหูทวาร
อ๋อก็คือว่าเพิ่นเอามาประชาสัมพันธ์เป็น
อ๋อ
แม่น
คลินิกเนาะ
มีอาการ
ผู้ใด
ผู้ใดมีอาการแบบดังกล่าวที่
อยากไปรักษาก็ไปนี้
เบาหวานความดัน
เพิ่นเขียนมานี่แหละแสดง
อ๋อ
กระเพาะลำไส้
ว่าสามารถไปกวดได้
คือคือป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์
ผิวหนังเจ็บเป็นอ๋อ ให้ไปตรวจสุขภาพมาแหละ
เออ
โดยโดย
สถานที่ตั้งอยู่